เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะเออเมื่อกี้ <laughs> ผมก็เล่นไปสักหน่อยนึงนั่นแหละแต่ไม่หน่อยอ่ะคือแบบผมเคลียร์พื้นที่แถวนี้ให้หมดแล้วก็ว่าจะเล่นนอกรอบไปสักหน่อยนะแต่แบบบอกว่าจะถึงแบบประมาณว่ากำลังจะทำคือจะอัดนะแต่พอดีว่าฟังเพลงแล้วมันเพลินไปหน่อยเออคือแบบโคตรเพลินเลยทำไปแล้วก็ฟังเพลงไปอ่ะเออก็ขออภัยจริงๆด้วยที่ไม่ได้ทำมาถึงขนาดนี้ก็โอเคก็วางบล็อกนะเห็นปะหลายๆสักสองชั้นก็เห็นไหมอย่างนี้ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนนะไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะจ๊ะเออก็มาสุ่มไปด้วยกันดีกว่า <laughs> Flame สายสุ่มอยู่แล้วเว้ยรู้จักปะโอเคก็ช่างมัน ปุ๊บปุ๊บทำไมปิดไม่ได้วะตรงนี้เออทำไมวะงง โอเคเดี๋ยวขอปิดเออประตูให้หมดแล้วทำไมตรงนี้ปิดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีแล้วบ้างโอเคเดี๋ยวขออ๋อมันปิดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บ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 เอาไม่ได้เว้ยโอเคเดี๋ยวลองอันนี้ดูดิลองแบบใส่กับอันนี้ฝั่งนี้ดู โอเคดูนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า ปิดโอเคได้ นะอันนี้มันไม่ได้นะฝั่งนี้มันไม่ได้ฝั่งนี้จะไม่ได้นะตรงนี้คือมันจะแบบเต็มพอดีนะอ่ะช่างมันคือประตูมาทำอะไรคือเอามาทำอย่างนี้ไว้ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บกูผิดพลาดได้เลยปุ๊บเนี่ยมาโดดขึ้นอย่างนี้นะเราก็จะโดดขึ้นง่ายๆเอออ่ะแล้วกูลงมาทำไมเนี่ยเออโอเคก็อย่างนี้แหละ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรอีกนะเห็นเห็นในเว็บมันทำอ่ะ <laughs> ก็เลยทำตามมันเท่านั้นแหละโอเคต่อมาผมก็จะทำเป็นหมู่บ้านนะจ๊ะเพราะว่าหมู่บ้านนี้ เอ็น พี ซี ว่าแถวในบ้านผมมันมีน้อยก็เลยทำหมู่บ้านเล็กๆพอนะนี่ โอเคแล้วก็ต่อมาเราก็จะเอาไม้โอ้โหไม้กูมีเยอะจะไม้ผมมีเยอะมากเออตบปากตัวเองดีไหมเนี่ยฮะกำลังจะพูดกูเลยเมื่อกี้โอเคก็ขออภัยจริง <laughs> คือแบบคนมันพูดบ่อยนะเออแต่ตรงนี้ คือผมกลัวซอมบี้เกิดก็เลยปักไปเยอะนะอ่ะเราก็ต้องเคลียร์พื้นที่เอาออกก่อนสักนิดนึงเนี่ย โอเค ก็ใส่เข้าไปปั๊บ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 เด็กก็บ้านเราไม่ต้องทำอะไรดีให้มากนะเออผมก็ไม่แน่ใจว่า ไอ เอ็น พี ซี มันจะอยู่ได้หรือเปล่านะเออจริงๆ โอเคก็เอาพอเอาพออยู่ได้แล้วกันนะเราไม่ต้องมาทำให้ดีมากเออ นะเพราะว่าเราไม่ได้มีจินตนาการในการสร้างบ้านขนาดนั้นเออกูสร้างได้ดีสุดก็แค่หลังนั้นแหละหลังที่อยู่เป็นตรงกลางตรงนั้นแหละเออดีที่สุดนะดีที่สุดในชีวิตละ โอเคนะโอเคแล้วผมก็ สร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี ก่อนแป๊บนึง อืม คือไม่รู้ว่ามันจะอยู่เปล่าวะแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะอยู่ไหมอ่ะเออ ช่างมันแล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยทำบันไดทีหลังนี่ก็บ้านสักนิดนึงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยเลยแป๊บนึง ปั๊บปั๊บเดี๋ยวโอเค นี่ ดีมากดีมากโอเคดีมากโอ้โห ดีมากเลยปั๊บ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  พอไหมโอเคก็ประมาณนี้เออไม่ต้องทำอะไรให้มันยากไลท์เอาขนาดนั้นโอ้โหขึ้นไม่ได้โอ้โดดขึ้นไม่ได้อีก โอเค ปั๊บใส่เข้าไปคือต้องมองดีๆนะถ้าเราตกขึ้นมาก็ มันขึ้นยากอะ <laughs> บอกตรงว่ามันขึ้นยากมาก คือไม่เชิงว่ายากหรอกแต่มันแบบมันทำให้เราสูญเสียเวลาในการเล่นนะจ๊ะเราจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันขึ้นยากไอ้ทำไมมันจะตกอะไรนักหนาอะไรเงี้ยแบบเราจะหัวร้อนโดยสิ้น โดย สิ้นเปล่า <laughs> สิ้นเชิงเออสิ้นอะไรช่างมันเถอะโอเคก็ผมก็จะทำหลังคาเดี๋ยวทำหลังคาแป๊บ ปั๊บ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 เอาตกอีกกูเห็นไหมหัวร้อนเลยทีนี้เอ้ย ตกกันแล้วดาวอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นผมไม่หัวร้อนอย่างนั้นหรอกแม่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นแม่โอ้โห อ่าโอเคก็ปั๊บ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 ตรงนี้ก็เป็นแค่ระเบียงธรรมดานะไม่ต้องไปทำหลังคาหรอกหลังคาแม่ง เรื่องมากเกิน <laughs> เป็นแค่ เอ็น พี ซี จะดูดูอยู่ดีได้ไงวะเดโอเคก็ เอ็น พี ซี แล้วต้องทำให้เขาดีๆหน่อยนะเพราะว่าเขาอาจจะปลูกคงปลูกข้าวให้เราก็ได้เด้ ปั๊บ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 แต่ผมว่ามันไม่มี farmer มันจะ ไม่โอเคเท่าไหร่นะเออคือบอกตรงว่า farmer เอ็น พี ซี เราไม่ได้มีมีแต่พ่อค้าขายหมู <laughs> ขายหมูไปเรื่อยเลยพ่อพ่อค้าโอเคแล้วก็ใส่นี่ให้มันก่อนปึ๊บปึ๊บนี่ใส่ทอสให้มันเออ มันจะได้มี เดี๋ยวไม้หมดยังวะยังไม่หมดโอเคนึกว่าไม้หมดโอ้โหวิ่งลงมาเอาเฉย ปั๊บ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 จึ๊บปั๊บจึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ นี่โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราสร้างไอ้ หน้าต่างให้เขาหน่อยนะเออหน้าต่างโอ้โหหน้าต่าง หน้าต่างทำไมข้างบนมันเถิกขนาดนี้วะเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะปั๊บปั๊บขึ้นไปดิ อ่ะก็ช่างมัน นี่เราสามารถต่อจากไกลๆนี่ได้นะเฮ้ย Minecraft นี่เป็นเกมที่สุดยอดมาก โอเคต่อไปไอ้ต่อไปคือถ้าแบบชีวิตจริงเราต่อได้อย่างนี้นะมึงโอ้โหบ้านนี่ทำเองแม่งไม่ต้องแบบจ้างหรอกเออบอกตรง ดูดิแค่มีบล็อกเฉยๆก็สามารถต่อได้แล้วอ่ะโคตรเจ๋ง โอเคใส่เข้าไป มันจะเลยมาทำไมวะติ่งนี้โอเคก็เห็นดูดิผมเคลียร์พื้นที่จน pickaxe อะลดไปครึ่งหนึ่งอะคือแบบ ขยันมากบอกตรงว่าขยันสุดๆคือแบบผมอยากทำให้มันเสร็จเร็วๆนะเพราะว่าอยากจะดูว่าตัวเองจะทำได้ขนาดไหนเด้ต้องท้าทายตัวเองสักหน่อย โอเคตอนนี้จะไปทำเป็นกระจก กระจกดีป่าวะ ทำเป็นรั้วดีกว่ามั้งเอาเป็นเอาไอ้บล็อกรั้วเดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงแล้วก็รั้วรั้วรั้ว นี่โอ๊ตใส่มาเต็มโอเคแล้วก็ทำเป็นรั้ว โอเคเสร็จ ก็ทำเป็นแค่แบบหน้าต่างธรรมดาธรรมดานะเออหน้าต่างธรรมดาเข้าใจป่ะเห็นไหมหน้าต่างแบบนี้เห็นปะมันก็แบบเท่อะมันเท่เป็นเหมือนกรงดี เดี๋ยวมันกรงดีเลยแหละโอเคเสร็จละต่อมาเราก็จะประตูใส่ประตูนี้ได้อยู่มั้งโอเคอย่างเงี้ยเออ เอ็น พี ซี มันน่าจะเข้าได้อยู่มั้งผมว่าน่าจะนะ มันคงไม่แบบโง่ขนาดนั้น เอ็น พี ซี นายไม่โง่ใช่ไหมเออ มันก็อาจจะไม่โง่นะแต่มันก็อาจจะโง่ด้วย ไม่แน่เหมือนกันโอเคก็ลงมาปุ๊บนี่โอ้โห ทำเฟอร์นิเจอร์ให้มันหน่อย เนี่ยแค่นี้พอ โอเค ต่อมาเราก็จะทำเอ่อทำบ้านเสร็จป่ะเราก็จะทำเป็นบ้านหินให้มันให้เขานะ บ้านหินให้บ้านหินเอออย่างงี้โอเค ก็จะทำเป็นแบบอย่างนั้นแหละแต่แบบเป็นหินเป็นหิน ไม่ทำยังไงดีวะ ทำเป็นโรงตีเหล็กดีป่ะเออโรงตีเหล็กอะ แต่แบบผมไม่แน่ใจว่า ผมจะทำได้เหมือนไหมนะ โอ้อย่าไปเรื่องมากเลยทำเป็นบ้านก็ดีแล้ว <laughs> คือความขี้เกียจมันเข้ามาเยือนนะเออก็เป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยปุ๊บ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 เดโอเคปั๊บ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 เด ปั๊บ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 เด โอเค อือทำเลย คือบล็อกมันโอ้โหเอาขวานตีมันจะแตกชาติไหนละพี่เอ้ยโอเคก็ ใส่เข้าไปอีกทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บข้างในนะนี่คือข้างใน เนี่ยก็อันนี้จะทำเป็นบ้านคล้ายๆปราสาทหน่อยนึงเขาจะเข้าบอกว่า เอ็น พี ซี ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอะ ขวานตีก็ติดขวานนักหนาโอเคก็ ผมเอาไปฟาร์มไม้แล้วขวานมัน <laughs> มันแบบมันเผลอกดใช้ขวานบ่อยมากอะเออโอเค ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ส่วนหน้าผมจะทำเป็นไอฟาร์มข้าวให้เขาเอ่อทำฟาร์มข้าวเองนะนี่เราทำให้เขาประกอบอาชีพในการใช้ชีวิตของเขา <laughs> เออโอเคก็ปุ๊บนี่ ถ้าเป็นหินเขาน่าจะเข้าอยู่มั้ง เอ็น พี ซี ผมไม่รู้ดิผมไม่ค่อยได้ดูของคนอื่นเท่าไหร่แต่ได้แค่ถามว่าไอ้ตรงนี้มันทำยังไงเออควรทำยังไงถึงจะแบบดีอย่างเงี้ยเออ ช่างมันเถอะนะจ๊ะโอเคปั๊บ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 เอาเฮ้ยโอเคปุ๊บนี่อ่ะ บ้านหลังนี้มันแลยาวแปลกว่ะ บ้านหลังเนี้ยที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นแลยาววะ เอาช่างมันแล้วกันโอเคต่อมาเราจะทำอย่างนี้ปั๊บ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 เนี่ย เราทำแบบคล้ายๆบ้านเออปราสาทปราสาท ไม่เชิงว่าปราสาทหรอกมันคืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็แบบเดาๆไปมั่วนะว่ามันทำควรจะทำแบบไหนดีอะไรเงี้ยเออเราไม่ได้มีจินตนาการอะไรขนาดนั้นเดโอ้โห ปั๊บ ปั๊บโอเค ต่อมาเราก็จะตีตรงนี้ให้หมดนะเออ ตีฝั่งนี้ให้หมดเออฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเคต่อมาเราก็ทำอย่างนี้ ปุ๊บเด มันจะได้ดูสวยๆงามบ้างนะเออ ปั๊บอันนี้ไม่สามอันวะไม่พอดีโอเคลงไปเลยแล้วกัน ปุ๊บเดโอ้โหโอ้โห ปั๊บอืมสวยสวยสวยโอเคทำตำหนิ ไม่ตำหนิไม่ต้องทำหรอก เนี่ยโอเคแล้วก็จะเอาเฮ้ยยังยังยังโผล่มาได้ไงเนี่ย โอเค นี่ฟาร์มหินจากตรงนี้ก็ได้ อืมเรามีไม้เยอะเรามีไม้เยอะเนี่ยไม้เอาไม้มาใส่แทนนะเออเพราะว่าเรามีไม้เยอะแล้ว ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวแล้วก็เอานี่ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่โอ้โหทำไงวะลืม น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะตึ๊บนี่โอเคใช่ เอ่อ ไหนทำไงต่อดีนะ ต่อมาเราก็จะทำเป็นบันไดให้เขาขึ้นไปนะนี่ ปุ๊บบันได เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเราทำให้สวยขึ้น <laughs> คงทำไม่สวยหรอกวันนี้โอเคปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหทำไมมันทึบขนาดนี้อ่ะก็เป็นคล้ายๆอย่างนี้นะนี่อย่างนี้ ทำประตูให้เขาปุ๊บเด ก็ผมแบบต้องดูแล เอ็น พี ซี ดีเอาเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเข้าไงเดี๋ยวโอเค เอ่อต่อมาผมก็จะทำเอ่อเนี่ย ไอ้ทำเป็น นี่ฟาร์มให้เขานะเพราะว่าเราต้องแบบ เป็นคนดีหน่อยต้องให้เขาแบบทำเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกเฉยเลย เอองงเลยว่าฝนตกโอเคช่างมันแล้วกันฝนตกอ่ะ เออเสียงซอมบี้นักหนาอยู่แถวนี้ คือมันอยู่ข้างล่างนะแต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นไรเปล่าวะถ้าอยู่ข้างล่างอ่ะไม่แน่ใจนะแต่ช่างมันเถอะเรา <laughs> ผมก็อยากทำไปอ่ะเออเผื่อมันหยุดไม่ได้โอเคก็ ขอไปนอนสักแป๊บหนึ่งเออไปนอนให้สดชื่นก่อนนะเราจะได้ทำต่อพรุ่งนี้เช้าจะเอาเหล็กมาทำไหมนี่ทำเอ้ยไม่เอาเหล็กเอาถังน้ำมาใส่ เพื่อทำเป็นน้ำให้เขานะเจ๊เดี๋ยว หรือว่าเราผมว่าผมไม่อยากจะทำเหมือนอย่างนั้นหรอกคือมันไม่โอเคเท่าไหร่นะทำเหมือนแบบที่ผมว่า เอ็น พี ซี อ่ะเพราะว่า มัน มันสูงอ่ะคือมันสูงสำหรับ เอ็น พี ซี เกินไปนะ โอเค สูงแล้วขี้เกียจพี่อ๋อขี้เกียจเนาะ <laughs> ล้อเล่นมันก็มันสูงเกินไปแม่โอ้โหสงสาร เอ็น พี ซี โอ้โห ผมเพิ่งรู้นะพี่เป็นคนดีขนาดนี้โอ้โหสุดยอดสุดยอดพี่เอาพี่คนดีอยู่แล้วแต่เราต้องตักน้ำแบบ เซียน โอเคจบ แปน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 จริงๆตักตรงนี้ก็ได้นะเว้ย <laughs> ทำไมเราแบบ ไม่โอเคเลยอ่ะ นี่เราขึ้นตรงนี้ได้นะเราสามารถขึ้นตรงนี้ได้ ปั๊มโอ้โหเราคิดดีแล้วเหรอวะเอา <laughs> เอาไว้ใกล้กับเนี่ยไอ้ที่เลี้ยงไอ้ที่เลี้ยงซอมบี้ของเราอ่ะเออ โอเคละผมว่าจะทำตรงนี้แหละอ่ะตรงนี้แล้วกัน นี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้โหเจ็บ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  โอ้ยเซ็งว่ะทำไมต้องพื้นที่ข้างล่างเรามันแบบผมไม่ได้ถมให้หมดนะเพราะว่ามันเยอะเกินไปอ่ะคือมันจะเยอะเกินไปสำหรับ เฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจ ผมก็งงแล้วทำไมมันเกิดได้ไงเออทั้งทั้งที่เราปักทอสไว้หมดแล้วเห็นไหม อะไรอะไรนายเฮ้ยเกิดได้ไงเกิดได้ไงเนี่ยหน้าด้านเกิดนะนายเนี่ยได้หน้าด้านเนาะหน้าด้านหล่ะหน้าด้านก็ตายซะโอเค ปั๊บ อือหือ ปึ๊บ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 จึ๊บโอเคแล้วก็มองดีๆนะในมองดีๆมองดีๆเอา นี่ไงมองไม่ดีก็เป็นแค่ ตกลงมาอีกทีหนึ่งอ่ะก็อ่ะฟาร์มแป๊บหนึ่งฟาร์มแป๊บหนึ่งฟาร์มแป๊บหนึ่งโอเคต้องใช้หินข้างล่างจริงๆอ่ะเออเพราะว่าเอาจะไปถมให้หมดนะเออ ถมเผื่อเราใส่น้ำลงไปแล้วมันจะไม่ได้เออใส่น้ำแล้วมันจะแบบ ใส่ไม่ได้เลยจ้ะโอเคปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขึ้นดิขึ้นดิโอเค โอ้โหไปไม่ได้จริง ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอเคทำประมาณนี้พอละอ่ะ ก็ เกี่ยวเราเกี่ยวเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โอเคให้เขา มีการมีงานทำไปนะตอนนี้ ปุ๊บเดี๋ยวปลูกให้ด้วยเดี๋ยวปลูกให้ด้วยเออเดี๋ยวปลูกให้ด้วยทำสักสองแปลงแล้วกันไม่รู้ว่าแปลงเดียวพอวะ มันไม่พอหรอกแปลงเดียวมันมีที่ไหนพอโอ้ คิดได้ไงเด็ก โอเคปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่คือน้ำแบบไม่จำกัดคือมหาสมุทรโดยย่อม เป็นไง เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยแล้วกัน คือมันทำแล้วได้อะไรเมื่อกี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันทำแล้วได้แหละอ่ะก็ตุ๊บปุ๊บปุ๊บเจ็บเลยโอเค ว่าทำฝั่งนี้อีกอันหนึ่งนะฝั่งนี้เออฝั่งนี้โอเคเดี๋ยวทำฝั่งนี้ก่อน หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแล้วก็ทำประมาณแปดอันนะนี่โอเคก็ เอาไม้เลยแล้วกันมันแบบ อย่างเงี้ยมันจะได้แบบ โอเคกับเราหน่อย โอ้โหโอ้โหสูงสูงสูง ปึ๊บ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 เดี๋ยวผมปักท็อตข้างล่างให้หมดนะเผื่อไม่ให้มีซอมบี้มันเกิดนะเออ แต่มันก็ยังเกิดมาตัว skeleton เมื่อกี้มันหน้าด้านมากแต่ว่าหน้าด้านสุดๆหน้าด้านกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วด้านที่จะเกิดนะ ปึ๊บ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 ปั๊บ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 นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหคือเมื่อกี้เออคือผมระหว่างที่เล่นนอกรอบผมก็ตายไปสองเอ้ยไปตายไปทีนึงนะเพราะว่า คือแบบครบ combo เว้ยมันเป็นแบบ combo พี่คือพี่ขุดลงไปเอ้ยไม่ใช่ขุดลงไปขุดแถวๆนี้แหละขุดไปใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมาได้ไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงอ่ะเฮ้ยมาได้ไงเดี๋ยวอะไร อะไร อะไรอะไรเฮ้ยมาได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ละมั้งไม่ใช่ละมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ละมั้งมันมาได้ไงวะ อ๋อตรงนี้โอ้โหเราไม่พลาดจริงๆตีไปก่อนเลยทีหนึ่งโอเคปิดไว้ เวลาจะขึ้นเราค่อยขึ้นทีหลังนี่ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคก็มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกแต่มัน <laughs> ก็พออยู่ได้ว่า เอ็น พี ซี เนาะนายอย่าเพิ่งเรื่องมากนะเรามีงบแค่นี้เรามีจินตนาการได้แค่นี้จริงๆโอเคนะ เอ่อ เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวเราจะลองปั๊บ ปั๊บเออมีคนทักเฟซมาช่างกันโอเคเราก็เน้นงานก่อนเราอย่าเพิ่งไปคุยกับคนในเฟซนะเออเขานี่ไปก่อนโอเคก็ อืม อ๋อเรา ลืมไป ว่าจะเอาข้าวไปปลูกเออลืมลืมลืมโอ้โหแล้ววิ่งกลับมาเฉยโอเคเอาข้าวไปปลูกก่อนแล้วก็แครอทไปปลูกสักนิดหน่อยแล้วกันเออเราจะได้ โอเคสักนิดหน่อยนิดหน่อยนี่หมดไปครึ่งแผง ชิบพอยโอเคก็เอาไปปลูกให้ เอ็น พี ซี นะอ่ะ ก็จะปลูกอย่างละหนึ่งนะเออตรงนู้นหนึ่งตรงนี้หนึ่งโอเคสบายสบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะขึ้นได้ทำไมขึ้นได้เฉยเดี๋ยวงง this is งงโอเคก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเจิบเลยโอเค ตรงนี้จะเป็นปลูกแครอทให้เขานะเนี่ยอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งโอเค ก็ข้าวเออข้าวโอ้โหเหลือเยอะว่ะ ข้าวเยอะใช้ได้เลยดีกว่า โอเคก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ทำไมไม่ได้ ตรงนี้ทำไมไม่ได้จ้าอืมบอกเขาหน่อยเซ โอเคก็ปุ๊บใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่ โอเคก็อย่างนี้แหละ แล้วก็ยังเป็นชาวสวนเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ว่า เอ็น พี ซี มันจะเก็บให้เปล่าวะมันจะเก็บแล้วเกี่ยวให้เปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออผมก็ นั่นแหละคือแบบไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้เปล่าคือแบบนึกมันอาจจะอยู่แบบเฉยๆก็ได้ไม่ทำอะไรของมันอะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจอะเออ โอเคก็เอาท็อตปักอีกสักหน่อยแล้วกัน ปักได้ไหมตรงนี้ตรงนี้ปักได้ไหมโอเคโอ้ยตรงนี้ปักได้ปะเนี่ยเอาเฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งจริง โอเคท็อตปักให้ เอ็น พี ซี หน่อยเออเผื่อซอมบี้มันเกิดแถวนี้มันจะ เราจะลำบากเอานะ โอเคสบาย เนี่ยแล้วก็ปิดตรงนี้ปุ๊บโดดขึ้นไป ผมก็จะเอา เอ็น พี ซี มานะโอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้น เอ็น พี ซี จะได้เดินทางมาละเดี๋ยวต้องต่อรางรถไฟก่อน ตอนนี้เรามีรางรถไฟไม่กี่อันเองอ่ะคือเราต้องทำปะวะเดี๋ยวไม่รู้เราไปดูก่อนแป๊บนึง เนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน รางรถไฟจ๋านายอยู่ไหมนายอยู่ไหมนายอยู่ไหม ไป รางรถไฟอยู่ไหนวะเนี่ย หายละ คือรางรถไฟไปไหนหมด ผมว่าจำได้ผมมาเก็บไว้เยอะอยู่นะแต่มันหายไปไหนหมดอ่ะ น่าจะอยู่ตรงไหนโอ้นี่ไงเจอละโอ้โหเยอะใช้ได้เยอะใช้ได้ คือมันก็ไม่เชิงว่าเยอะใช้ได้หรอกมันก็ มันก็เยอะอยู่แหละเออมันก็เยอะแบบประมาณปริมาณเยอะเออนั่นแหละ โอเคผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเออ ปั๊มประดำปั๊ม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 ประดำปั๊ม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 ประดำปั๊มปั๊ม เพลงนี้กูจะติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมันไม่น่าติดเยอะแหละเออถ้าติดกูก็คงเลิกเลิกทำคลิปไปเลยนะเออ ถ้าเพลงแบบปั๊ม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 เนี่ย คือแบบคนเขาเลิกทำคลิปทั้งแบบทั้งประเทศอ่ะเออกูว่านะผมว่านะเออเฮ้ยพูดกูอีกแล้วแหมตบปากอีกทีดิ เอ้าเจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บไอ้เหี้ยตบแรงเกินเออคือผมลืมกะจังหวะจังหวะแรง <laughs> โอเคก็ อ่ะต่อไปก่อนแล้วกัน ต่อไปให้เกือบถึงนะจ๊ะ เอาเฮ้ยหมดแล้วเหรอแป๊บเดียวเฮ้ยหมดเร็วจังอะ เพราะมันหมดเร็วมากอะคือมันจะพอไหมเนี่ยเดี๋ยวเราดูดีๆดิว่ามันพอไหม ปุ่มปุ่มเปิ้ลเดิมปุ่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 มแล้วก็ต้องลาก เอ บี ซี เอ็น บี ซี ไปนะเพราะว่า มันจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บ ทอสมันเยอะมากอะทอสมันแบบขวางทางการจราจรของเรามากโอ้โห โอเค จะร้องทำไมนักหนาแกะเนี่ยเอ๊ยอยากตายหรือไง มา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 เรื่อยๆโอเคก็อย่างนี้แหละปั๊บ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  ปั๊บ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 โอ้โหโอ้โหเลยไปโอเคปั๊บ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  ปั๊บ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 ถึงแล้วโอ้โหก็จะถึงแหม โอเคเสร็จละเฮ้ยเหมือนได้ยินซอมบี้ เอ็น พี ซี อยู่ข้างในนี้ช่างมันเราไม่ต้องไปโลภมากโอเค ฟิวฟิวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตีตรงนี้ออกก่อนนะเพราะว่ามันจะขัดขวางการเดินทางของเรา โอเคต่อมาแล้วก็เอาไม้มาหนึ่งอันแล้วก็ปุ๊บนี่จบ ต่อมาแล้วก็ขึ้นไป ปั๊บแน่แล้วก็เอาไฟต่อไปนี่เสร็จละเออต่อมาแล้วก็จะทำอันนี้ต่อนะทำ ไอเขาเรียกอะไรนะไอ รถไฟรถไฟเออเอารถไฟมาแทนนะ เอา เอ็น พี ซี ขึ้นรถไฟทีละคันทีละอันทีละอันนี้ก็ดีดีผมว่าดีแล้วเราค่อยดันไปอีกทีหลัง อ่าอ่ะสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอใหม่ part หน้าดีกว่าผมว่ามันนานละก็สำหรับ part นี้ก็อ่าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเออก็เออสำหรับ part หน้าเราจะมา ว่ารู้ว่า เอ็น พี ซี มันจะไปไงนะเออโอเคก็ไม่รู้ว่ามันจะปลูกเองอยู่ได้เองไหมนะเออก็อ่าสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอใหม่ part หน้านะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเป็นเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพี่โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณครับ